สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สโมสรนะคะ อยู่กับดิฉันการดาแย้มบุญเรืองค่ะ ที่คุณผู้ชมได้ชมจบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของหนังสั้นค่ะ และภาพยนตร์สารคดีขนาดสั้นนะคะ จากฝีมือของ 6 ผู้กำกับในโครงการหนังสั้นเล่าเรื่องผู้บริโภค6+1 ค่ะนำเอาปัญหาจริงๆของผู้บริโภคนะคะมาถ่ายทอดผ่านสื่อภาพยนตร์เพื่อให้เข้าใจกันได้ง่ายขึ้นนะคะ รวมถึงยังให้ผู้ชมนั้นได้ตระหนักถึงสิทธิของการเป็นผู้บริโภคของตัวเองด้วยนะคะ โครงการนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงค่ะ รวมถึงชมแล้วจะได้ความรู้อะไรจากเรื่องราวเหล่านี้บ้างนะคะ วันนี้ดิฉันอยู่กับส่วนหนึ่งของผู้เกี่ยวข้อง รวมถึงตัวแทนผู้กำกับค่ะ ท่านแรกคุณอิทธบูลอ้นวงศานะคะ หัวหน้าศูนย์พิทักษ์สิทธิผู้บริโภคค่ะ ท่านที่2ค่ะ อาจารย์ไพจิตรสุภาวารีค่ะ ผู้กำกับหนังสั้นนะคะ เรื่องกรรมใคร และท่านสุดท้ายนะคะ คุณชาญรุ่งเรืองเดชวัฒนาค่ะผู้กำกับหนังสั้นเรื่องกลับบ้านค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถามก่อนเลยค่ะว่าโครงการนี้เริ่มต้นเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะคะคุณอิทธบูลค่ะ
เรื่องสำคัญก็คือว่าเรื่องของผู้บริโภคเนี่ยมีปัญหาเยอะมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีความจำเป็นที่ต้องถ่ายทอดให้กับประชาชน ซึ่งเป็นผู้บริโภคเหมือนกันเนี่ยเหมือนกันเนี่ยให้ได้รู้เรื่อง ในขณะที่เท่าเทียมกัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าปัญหาของผู้บริโภคเนี่ยหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีการละเมิดสิทธิเนี่ยของผู้บริโภคซ้ำแล้วซ้ำเล่าคำถามก็คือว่าทำไมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะเห็นตระหนักถึงความสำคัญของคุณค่าของผู้บริโภคบ้าง
ค่ะ
เราคิดว่าการถ่ายทอดที่เป็นลักษณะรูปแบบอย่างภาพยนตร์สั้นหรือหนังสั้นเนี่ยน่าจะเป็นสื่อที่จะสามารถที่ทำให้กลุ่มคนเป้าหมายต่างๆเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญในปัญหาของผู้บริโภคได้ครับ
แล้วมาร่วมมือกันกับ6ผู้กำกับได้ยังไงอะคะ
ครับคือประเด็นที่สำคัญณขณะนี้คือว่ามูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ยก็เป็นองค์กรหนึ่งนะครับที่ทำงานการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยภายใต้การสนับสนุนทางด้านงบประมาณจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส แล้วสสสนี่ก็มีกิจกรรมที่ทำงานด้านสื่อเนี่ยที่ สื่อในการเปลี่ยนแปลงสังคมในหลายๆอย่าง โดยเฉพาะก็มีการริเริ่มในเรื่องของการใช้เครื่องมือที่เรียกว่าหนังสั้นเนี่ยเข้ามาเป็นเครื่องมือรณรงค์ทำความรู้ทำความเข้าใจกับประชาชนในสังคมแล้วก็คิดว่าตัวนี้น่าจะมีอิทธิพลอย่างมากในการที่ทำให้ปัญหาของผู้บริโภคเนี่ยสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะตัวประชาชนแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างอาจารย์ไพจิตรเองพอรู้ตอนแรกว่าต้องมาทำเป็นหนังสั้นที่สะท้อนปัญหาของผู้บริโภคนี่พอโจทย์แบบนี้มาเราคิดยังไงแล้วก็เริ่มต้นยังไงอะคะอาจารย์
เรื่องนี้มันเหมือนชีวิตประจำวันของประชาชนนะครับ และเป็นชีวิตประจำวันเดิมของผมด้วยครับผมก็เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้บัตรเครดิตนะครับแต่พอดีก็ ผู้ที่แวดล้อมอยู่ใกล้เคียงก็ มีปัญหาเหล่านี้
ค่ะ
ครับและผู้แสดงหลายคนที่อยู่ในนี้ก็มีประสบการณ์ตรง
ค่ะ
ในเรื่องการใช้บัตรเครดิตคือรวมความก็คือว่าชอกช้ำใจกันมาโดยทั่วหน้าก็เลยได้แนวคิดที่มันค่อนข้างจะง่ายขึ้นนะครับในการทำงานครับผม
ค่ะ อย่างชื่อเรื่องเห็นว่าชื่อกรรมใครด้วยทำไมถึงตั้งชื่อเรื่องเป็นแบบนี้อะคะอาจารย์
กรรมใคร กรรมใครมันก็คือกรรมของผู้บริโภคเนี่ย
ค่ะ
คือจริงๆนะคืออย่างเหมือนที่ ตัวผู้จัดการพูดนำนะฮะ
ค่ะ
บัตรเครดิตมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ถ้าเราใช้ให้มันถูกมันก็ดี
ขอบคุณผู้จัดการมากค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราใช้ผิดมันก็เสียแต่บางทีเราใช้ถูกมันก็เสียก็มีเพราะมันมาก้าวล้ำล่วงเกินเรานะครับเราก็ต้อง
ขอบคุณค่ะที่เตือนหนู
สะท้อนออกมาให้เห็นว่าปัญหาของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ
พี่แจง
เดิม เราประสบการณ์ตรงยังไงเราก็เขียนไปแต่บางทีมันก็ไม่ตรงนักมันไม่ตรงก็คือว่าความจริงบางอย่างมันเปิดเผยไม่ได้
ค่ะ
เช่นการข่มขู่การทำร้ายการอะไรเงี้ยฮะจับไปรีดทรัพย์ก็มีนะฮะแต่มันไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยต้องอาศัยผู้คุ้มครองบริโภคเนี่ยเป็นที่ปรึกษาเราว่า เอาที่มันพอเหมาะพอควรนะอย่างนี้ครับ
ค่ะ วิธีการถ่ายทอดมันแตกต่างจากการทำหนังปกติอาจารย์ทำหนังทำละครมามากมายนะคะแต่ว่าพอมาต้องเป็นถ่ายทอดเป็นปัญหาแบบนี้วิธีการเล่าเรื่องให้เข้าใจง่ายด้วยรวมถึงสะท้อนปัญหาตรงๆแบบนี้ด้วยมันมีวิธีการแตกต่างไปยังไงไหมคะอาจารย์
ครับ มันก็ต้องใช้กฎวิธีในการทำให้มันแคบลง
ค่ะ
เอาประเด็นที่มันเหมาะสมนะถูกต้องนะครับบางทีจุดจบของมันเนี่ย
ค่ะ
เราไม่มีเราไม่ต้องมีเพราะเป็นหนังสั้นบางที